สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะขอแนะนำนวัตกรรมนะคะ คือสื่ออาเซียนสร้างสรรค์บูรณาการ ไอ ซี ที ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยนะคะบทเรียนออนไลน์นะคะ เกมเกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งออนไลน์อยู่บนเว็บไซต์ครูผู้สอนนะคะ คือ ดับเบิลยู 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 ดอท vacharaporn ดอท คอม และยังได้ฝากลิงก์ไว้บนเว็บไซต์ต่างๆ อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นลักษณะแบบเล่นปนเรียนหรือ Play and Learn ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามไฮไลท์ของงานนี้นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งสามารถเล่นบนบนระบบปฏิบัติการบนมือถือค่ะ ไปกันเลยค่ะ และในตอนนี้นะคะจะเป็นการนำเสนอการใช้แอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ เราอยู่ที่มังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้แอปพลิเคชัน V-App ผ่านมือถือนะคะ หลังจากนั้นผู้เรียนจะทำการถ่ายภาพนะคะ และกดอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์นะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งนะคะ ให้ชาวต่างชาติได้รู้ถึงสิ่งสำคัญในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ และรองรับประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ และพบกันในงาน Thailand Innovative Teacher Leadership Award สองพันสิบห้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย